ส่งไปเขาเขาจะกินแล้วก็จิบ
มันแซ่บบ่
เสียบเขาว่าอือ
นะมันก็แซ่บแล้วเนาะมันหอมมันนุ่ม
อืม
กระจิบลูกใหญ่
อันนี้พวกลูกกระจิบ
บ่กระจิบต้นมันใหญ่เนาะ
แทนแทนแทนปอกเป็นอยู่บ่นี่
มันบ่แงะเลย สุกถึงแงะ
ปอกเป็นอยู่บ่ อันนี้สนีโอ้ย สนีค่ะพี่น้องอันแน่นแน่นแน่น
แงะเลยแหละครับ คือมีเปลือกทุเรียนที่เขาเราก็มาล้อม ที่ว่า
อื้อหือ
เป็นได้ได
กรอบในนุ่มนอก
ในหลายหลาย
แต่นี่นะ
กรอบในนุ่มนอก
มันน่ะในมันน่ะ เนื้อน้อยเดี๋ยวนึงพี่น้องเอ้ยเนื้อ
ทุเรียนบ่แม่นเนื้อ
ได้อยู่คนละเข่ง หมูฮอดดอก
ได้รอกคำขึ้นนะ เห็นมันมันเต็มอยู่
เข่งเดี๋ยวก็พอละ ถึงเข่งนะ
กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยตบท้ายด้วย ทุเรียนจ้า
หมดแล้ว
อืมมื้อเช้านี่กินทุเรียนก็ว่าบ่หวานเปรี้ยวตัว
เพี้ยวเพี้ยวลูกนะฮะ เหนียวคักนะ
มันบ่แซ่บ
อืมกินหยังก็บ่แซ่บปากเพิ่นน่ะไม่เกี่ยวกับมักทุเรียนเลย
เละ
ไม่ได้จะไปเลี้ยงเขาอะ
ได้เงินเป็นแสนแล้วไม่ได้ไปเลี้ยงเขาเนี่ย
โอ้ป้าไปสองสามมือกันแล้วเนาะ อืม
เข้าแต่บัญชีไปแล้วบ่
อืมมันไปแจ้งคุณแม่ว่า หากระไรไปเลี้ยงล่ะ
นอนจากสามสี่เดือน
คุณลงตามมือสี่มือแค่นั้น สุขาต้นมันแสบแบบนี้ เหนียว
ถ้าลุถ้าสุกอยู่ลุ่มต้นแล้วบ่แซ่บติ
เละ
โอ้ตัวมาหมดเละอะไรไปกินบ่ว่าลูกล้นสี่ลูกนะครับ
เอาไว้คืนหนึ่งคมแล้วเลย
อืม ท่าอะไรบ้านี้
เก็บมังคุดได้แบบนี้ได้กินแล้วก็เก็บมังคุดได้ค่ะ
อืมสินอนกันนั่นแหละ นอนท่านะ
เก็บ มังคุดเด้อพี่น้อง สองหนุ่มสองมุม ไปไป ลูกค่ะแม่ เก็บมังคุดต่อพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายอิ่มแล้วก็พาเดี๋ยวลงเก็บมังคุดต่อ สีหน้าเศร้าๆเมื่อยหลายบ่ อืม ที่เบิดแล้วมังคุดก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม น้ำ